สวัสดีครับ ผมมนชัยคมในฝักนะครับ คลิปนี้ก็ จะมารีวิวงานให้ได้ชม นะครับ ก่อนที่จะส่งงาน นะครับ และ โดยเฉพาะคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรก นะครับ ที่เราได้ตั้งกล้องไว้ด้านหน้านะครับ ได้เห็น หน้าตาของช่างนะครับ ตั้งแต่ทำคลิป กันมา เกือบเกือบสองปีแล้ว นะครับ ก็ ไม่ได้มีโอกาสตั้งกล้องไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้ว วัตถุประสงค์ของการทำคลิปนะครับ ก็เพื่อที่จะ เป็นการแบ่งปันความรู้นะครับ ก็ต้อง สาธิตให้ได้ชมนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะตั้งกล้อง ไว้ด้านหน้าได้นะครับ เนื่องจากฝุ่นนะครับ ก็ต้อง ตั้งไว้ด้านข้างครับ เพื่อที่จะหลบเลี่ยงเรื่องของฝุ่นนะครับ คลิปนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ เปิดหน้าเปิดตาให้ได้เห็นหน้าตากันเต็มๆนะครับ หลายๆท่านก็คงจะ สงสัยนะครับ ว่าเอ๊ะได้ยินแต่เสียงช่างนะครับ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันสักที คลิปนี้ก็ จะมาเฉพาะแค่รีวิวนะครับ เพราะว่าเป็นงานที่จบแล้วนะครับ แล้วก็จะส่งให้กับลูกค้า นะครับ มีทั้งหมดห้าชิ้นงานด้วยกันนะครับ มาชมเล่มแรกนี้ก่อนนะครับ เล่มนี้เป็น มีดแล่มหาชนนะครับ เป็นมีดแล่มหาชน นะครับ ตามฝักก็ เป็นไม้สาทร นะครับ สีเข้มๆเลยนะครับ ออกโทน ม่วงๆเลยนะครับ สีจะออกโทนม่วงๆนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่เก่านะครับ แล้วก็แห้งสนิท นะครับ ลักษณะด้ามก็ทำลักษณะด้ามทรงโค้ง นะครับ ฝังหมุด นะครับ หมุดเราก็ทำ เทคนิคออกมาใหม่อีก แบบหนึ่งนะครับ โดยการ เจาะรูนะครับ ตรงกลางหมุด นะครับ เพราะว่าที่เคยแนะนำไปนะครับ ก็แค่ฝังหมุดเฉยๆ นะครับ แต่คลิปนี้เรา มีเทคนิคอีกสองเทคนิคนะครับ ที่จะมาให้ชมก็คือ เจาะรูที่กลางหมุดนี้ นะครับ แล้วก็ลักษณะการยกซุ้มนะครับ ลักษณะเป็น โค้งเว้านะครับ ในช่วงของกลางฝักตรงนี้นะครับ ปลายแหลม นะครับ มาหาปลายฝักนี้ นะครับ ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ ก็จะสร้างมิติขึ้นมาอีกมิติหนึ่ง นะครับ เรา ปัดใบขาวรับคมแล้วนะครับเป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับเล่มนี้ขนาด หกจุดห้า นิ้ว นะครับ หกจุดห้า นิ้ว เป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับ เดี๋ยวจะทดสอบ ความคมนะครับให้ได้ชมนะครับ มี เอฟ ซี บางท่านนะครับสอบถามมาว่าลักษณะด้ามโค้งแบบนี้เวลาฟันมันจะ เวลาใช้งานมันจะสะดวกไหมมันจะติดพื้นไหมอะไรไหม มันไม่ใช่ปัญหานะครับตรงนั้นไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าการเราหั่นของนะครับเพราะว่ามีดเหน็บ ไอ้มีดแร่นี่ก็เป็นชื่อบอกอยู่แล้วนะครับสำหรับแร่สำหรับหั่น ซอยอะไรจำพวกนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ใช้กดคมลงไปแบบนี้นะครับมัน ยังไงมันก็ไม่ถึงพื้นนะครับส่วนนี้ คือ เอฟ ซี บางท่านเกรงว่าส่วนนี้จะถึงพื้นนะครับ นะครับเรา <coughs> เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความแน่นความอะไรก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องความที่จะหลุดนะครับเวลาออกออกง่ายสะดวกนะครับใช้หัวแม่มือดัน ทุกชิ้นงานนะครับทุกเล่ม นะครับไม่ว่าจะเป็นมีดเหน็บหรือมีดแล่ก็จะทำมาในลักษณะเดียวกันทั้งหมดนะครับคือใส่ไปแล้วมีความแน่นความฟิตนะครับเวลาเอาออกก็ออกง่าย นะครับ นะครับแค่ดึงแค่นี้ก็ออกแล้วนะครับ เอาหัวแม่มือดันนะครับเอาหัวแม่มือดัน นะครับ เคลือบ ขี้ผึ้ง น้ำมันนะครับน้ำมันขี้ผึ้ง ผมขอเรียกอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะว่าอย่างที่เคยบอกกันนะครับเป็น สูตรที่เราทำเองแล้วก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับโดยใช้ น้ำมันออโตลูปนะครับ เคี่ยวผสมกับเทียนไข นะครับให้เป็นไขให้ละลายแล้วก็เอามาชโลม กับ ฝักมีดด้ามมีดของเรานะครับก็จะออกมาแนวนี้ประมาณนี้นะครับ มีดแร่อีกเล่มนึงนะครับเป็นมีดแร่เล็ก นะครับขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ เหมือนกัน นะครับ ด้ามฝักก็เป็นไม้สาทร นะครับ เป็นแบรนด์ของมหาชนนะครับทั้งฝักทั้งด้ามนะครับเราประทับตามหาชน ปลอกคอเป็น ครุฑนะครับครุฑไล่ลำ นะครับ ลวดลายก็สวยนะครับ เป็นไม้สาทรเก่า นะครับ แห้งสนิทนะครับ สีก็จะคล้ำๆหน่อย ออกง่ายมากนะครับ ขัดเงารับคมเลยเรียบร้อยนะครับ อของลูกค้า ท่านนี้นะครับ มีขวานอีกหนึ่งเล่มนะครับ ก็คือเล่มนี้นะครับ ก็คือขวานเล่มนี้ นะครับ เป็นขวาน ไวกิ้งนะครับ ขนาดเล็ก นะครับ คมสามนิ้วนะครับ ด้ามฝักก็เป็นไม้สาทรอีกเช่นกัน นะครับ แล้วก็เคลือบ น้ำมันไขนะครับ ก็จะออกแนวคลาสสิกนะครับ ด้านด้านคลาสสิกแบบนี้นะครับ จะต่างจาก การเคลือบยูริเทน นะครับ เดี๋ยวจะ เปรียบเทียบให้ชมนะครับ ระหว่างยูริเทนกับ น้ำมันไขมันจะออกมาลักษณะแบบไหน นะครับ มารีวิวให้ชม อย่างเดียวนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ แนะนำอะไรนะครับ เดี๋ยวขึ้นงานชุดต่อไป เดี๋ยวก็จะ มีอะไรแปลกใหม่ก็จะมาสาธิตให้ได้ชม เป็น อาการ เพื่อที่จะไปพัฒนาต่อยอดเป็นงานของตัวเองของตนเองนะครับ ก็อาจจะวิธีการทำอะไรขั้นตอนต่างๆ อะไรอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ก็ จับสิ่งดีๆนะครับ เอาไปใช้ประยุกต์ใช้กับงานของตัวเอง ขวานก็เช่นกันนะครับ จะมีความฟิตความแน่นนะครับ ปลอกจะไม่หลุดง่ายนะครับ เราทำปลอกเอาไว้ป้องกันที่จะ ให้ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ เวลาพกพา นะครับ ก็จะป้องกันคมไว้ได้ส่วนหนึ่ง นะครับ ก็จะยกซุ้มในลักษณะนี้นะครับ ท้ายด้ามก็ ยกซุ้มท้ายด้าม นิดนึงนะครับ แล้วก็แกะลายเช็คเกอร์ ขวานชนิด หัวเล็กแบบนี้นะครับ จะ ลักษณะของด้ามจับจะไม่มีร่องนิ้วเหมือนเหมือนขวานใหญ่นะครับ เราจะไม่ทำร่องนิ้ว เพราะว่าช่วงจับมันมันมันค่อนข้างจะ จำกัดพอสมควรนะครับ มือเราจะเข้าพอดีนะครับ เลยไม่ได้ทำร่องนิ้ว นะครับ เราจะทำร่องนิ้วเฉพาะมีดไอ้ขวานขนาดคมสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วนะครับ จะทำร่องนิ้ว แต่สามนิ้วเราจะไม่ทำ นะครับ จะออกมาประมาณนี้ นะครับ สาทรชุดนี้สวยนะครับ เป็น <coughs> สีคล้ำจนออกม่วงเลยนะครับ แล้วออกออกง่ายนะครับจะจับส่วนล่างตรงนี้ดึงขึ้นมานะครับ ดึง ด้ามปลายท้ายด้ามขึ้นมากระดกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะออกมาโดยง่าย นะครับ เวลาใส่ก็ใส่เอาด้านหน้าใส่ลงไปก่อนนะครับ ให้ชิดหน้านะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ มันก็จะอยู่ นะครับ อันนี้คือ วิธีการเอาใส่แล้วก็เอาออกนะครับ ทิ้งผิวไฟนะครับ ทิ้งผิวไฟ นะครับ เปิด คมขาวเฉพาะคมนะครับ เปิดขาวเฉพาะคม อากาศเริ่มเย็นนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ เย็นก็เย็นมาแบบ กระทันหันเลยนะครับ นะครับ อันนี้ลูกค้ารับสองชิ้นงานเลยนะครับ มีดแล่หนึ่งเล่มแล้วก็ขวานหนึ่งเล่ม อ่า อันนี้เป็นมีดเหน็บ นะครับ เป็นมีดเหน็บ ทรงสุโขทัยนะครับ เป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ เหมือนกัน นะครับ เคลือบเงานะครับ เป็นไม้ปุ่ม นะครับ ฝักเป็นไม้ปุ่ม นะครับ ด้ามเป็นไม้ประดู่ นะครับ แต่เล่มนี้นะครับ ก็คงจะ ต้องแก้ไข นะครับ ต้องแก้ไข หลังจากทำคลิปเสร็จแล้วก็คงจะแก้ไข เกี่ยวกับเรื่องของฟองอากาศนะครับ จะมีฟองอากาศอยู่ทั่วไปเลยนะครับ ทั้งสองข้าง นะครับ คืองานที่ไม่ผ่านตาช่างนะครับ ช่างไม่ให้ผ่านไปถึงมือลูกค้าแน่นอน นะครับ อันนี้ก็จะต้องมีการแก้ไข นะครับ แล้วก็ขัดนะครับ โดยการเคลือบ ขัดแล้วก็เคลือบเงาใหม่ นะครับ พอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามมาบอกว่า เวลาเราเคลือบยูเทนไปแล้วเกิดเป็นหลุมเป็นอะไร นะครับ จะแก้ไขยังไงก็ต้องใช้วิธีการขัดใหม่นะครับ ขัด ขัดเก็บใหม่ เก็บรายละเอียดใหม่แล้วก็มา เคลือบเงากัน อีกรอบหนึ่ง นะครับ อันนี้เคลือบเงาสองแค่สองรอบนะครับ ก็จะพอดีนะครับ ก็ มาจบในรอบที่สาม นะครับ จบในรอบที่สาม การเคลือบเงานะครับต้อง ต้องขัดก่อนทุกครั้งนะครับที่จะ เคลือบในรอบต่อไปนะครับแล้วในแต่ละรอบนะครับต้องทิ้งช่วงระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง นะครับที่จะเคลือบในรอบต่อไป นะครับหลังจากรอบสุดท้ายแล้วเราจบงานแล้วก็ ที่จะให้แห้งสนิทจริงๆก็คือสี่ชั่วโมงขึ้นไปนะครับสำหรับการเคลือบเงาด้วยยูรีเทน นะครับ เล่มนี้เป็น ใบมีด ขนาดแปดนิ้วนะครับ เหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของ มหาชนอีกเช่นกัน นะครับเป็นแบรนด์ของมหาชน ซึ่งเป็นแบบที่ช่าง ได้ออกแบบนะครับเราส่งแบบให้กับช่างที่ตีมีด นะครับเล่มนี้เป็นผลงานของช่างทิว ศรีสะเกษ นะครับ คือจะส่งลักษณะประมาณนี้ นะครับ ปลอกคอก็เป็นปลอกคอทองเหลืองนะครับเป็นปลอกคอหล่อทองเหลืองของ ค่ายมหาชนเรานะครับ สนใจสอบถามมาได้ นะครับมีทุก ไซส์ทุกขนาดนะครับ ขนาดเล็กสุดนะขนาด S M L X L นะครับก็ไล่กันไป <coughs> ตามขนาดที่เราจะใช้กับใบมีด เล็กใหญ่นะครับ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดคมตั้งแล้วก็เราเปิดตลอดทั้งใบนะครับ ตั้งแต่ ตรง คอกันนี้เลยนะครับไปจนหาปลายมีดนะครับเราจะเปิดคมตั้งแต่ ตรงนี้เลยนะครับ จนมาหาปลายมีด นะครับคมตลอด แนว เหล็กตัวนี้จะไม่เป็นสนิม นะครับ เหล็ก สี่สองศูนย์ เจ ตัวนี้จะไม่เป็นสนิม นะครับรับประกันได้ว่าไม่เป็นสนิม มี บางท่านนะครับบางช่างถกเถียงกันอยู่ว่าคำว่าเหล็กจะต้องเป็นสนิม นะครับไม่มีเหล็กตัวไหนที่ไม่เป็นสนิม นะครับ ก็มีเป็นบางตัวที่ว่าอาจจะเป็นสนิมยากหน่อย อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ผมรับประกันได้เลยนะครับว่าเหล็กตัวนี้ไม่เป็นสนิม นะครับเพราะว่าเราทำกันมาเป็นปีแล้วนะครับ เป็นเหล็กนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น นะครับ สี่สองศูนย์ เจ นะครับ J ก็คือย่อมาจาก Japan นะครับ ความคมความอะไรก็รับประกันได้นะครับเรื่องของความคมนะครับคมทนคมนาน นะครับ ผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับ เรื่องของความคมแล้วก็เรื่องของการเป็นสนิมนะครับ ชุบน้ำหรือว่าทำอาหารทำครัวเสร็จเราทิ้งไว้ ข้ามคืน สองสาม คืนก็ไม่เป็นสนิมนะครับ ก็เป็นรอยคราบนะครับ เรามา ขัดขัดลูบๆด้วยฟองน้ำนะครับ เอา น้ำยาล้างจานอะไรเช็ดถูมันก็ออกนะครับ อันนี้ เป็นไม้ปุ่มนะครับ ผ่านไปหนึ่งเล่ม แล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มนี้ก็ ชมกันมาหลายครั้งเหลือเกิน นะครับ เพราะว่าก่อนที่จะเคลือบเงา นะครับ ด้ามเป็นเขาควายนะครับ ด้ามเป็นเขาควายต่อท้ายด้าม นะครับ มีการต่อท้ายด้ามนะครับ เราฝังลวดสองจุดนะครับ จุดละสามเส้น นะครับ แล้วก็ ต่อท้ายด้ามด้วยตรงนี้คือไม้ พยุงนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนี้เป็นไม้มะเกลือ นะครับ ฝักเป็นไม้แก่นมะเกลือล้วนๆนะครับ เล่มนี้ก็จะต้องมีการแก้ไขอีกเช่นกันนะครับ จะเห็นได้จากตรงนี้นะครับ จะเป็นรอยแตกของไม้ เพราะไม้มะเกลือนั้นนะครับ ส่วนมากแล้วจะมีรอยแตกแทบทุกชิ้นนะครับ ทีนี้ช่างก็ต้องใช้วิธีการซ่อมนะครับ อุด นะครับ ช่วงที่ก่อนจะ เคลือบเงาเราก็อุดเรียบร้อยแล้วนะครับ คือ ก็คาดว่าน่าจะหายแล้วนะครับ แต่พอ พ่นยูนิเทนลงไปนะครับ ก็เกิดเห็นรอย ขึ้นมานะครับ มันอาจจะไม่ใช่รอยแตก นะครับ อาจจะไม่ใช่รอยแตก แต่ ด้วยที่ เนื้อที่เราอุดลงไปมันยัง มันยังลึกนะครับ ลึกกว่าผิว ผิวผิวเดิมนะครับ ผิวนี้นะครับ มันก็เลยเวลาเคลือบไปปุ๊บ มันก็จะทำให้รอยเด่นชัดขึ้นมานะครับ ก็จะต้องแก้ไขนะครับ ขัดแล้วก็ คือขัดให้เรียบเสมอกันให้ได้นะครับ แล้วก็เคลือบใหม่ นะครับ เล่มนี้ไม่เป็น ฟองอากาศนะครับ จะไม่มีฟองอากาศ นะสองรอบเหมือนกันนะครับ กับเล่มเมื่อสักครู่ นะครับเคลือบแค่สองรอบเหมือนกัน ก็ต้องกลายมาเป็นว่าจบที่รอบที่สาม นะครับ เป็นมีดเหน็บขนาดแปดนิ้วเท่ากันนะครับ ทรงเดียวกัน นะครับ ทรงเดียวกันกับ เล่มไม้ปุ่มเมื่อสักครู่ นะครับ ขนาดแปดนิ้วเหมือนกัน นะครับ นะครับ ความคม ความเงา ออกก็ลักษณะเดียวกันเหมือนกันหมดนะครับ อย่างที่ผมบอก นะครับ แค่หัวแม่มือดันก็ได้แล้วนะครับ ก็ต้องขอ ฝากนะครับ ติดตามด้วยนะครับ มนต์ชัยคมในฝักนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น คลิป นะครับ มาแนะนำ นะครับ ทำด้ามมีดฝักมีดด้ามขวาน นะครับ โดยเฉพาะ อย่างยิ่งมีดนะครับ ด้ามมีดฝักมีดนะครับ ขวานก็จะนานๆทำครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ ถ้าสนใจนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ นะครับ ที่ช่างได้ทำไว้นะครับ แนะนำก็ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ คนที่อยากมองหาอาชีพทำ นะครับ เป็นอาชีพเสริม เป็น อาชีพหลักได้อย่างสบายๆนะครับ ถึงเราจะ มีงานประจำทำอยู่แล้ว นะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมทำในช่วงเลิกงานนะครับ ช่วงเย็น นะครับ หรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ แล้วเราก็ฝึกทำไปเรื่อยๆ นะครับ เวลาเรา ออกจากงานไปแล้วเราสามารถที่จะนำไปทำเป็นอาชีพ หลักได้อย่างสบายๆนะครับ เพราะว่าตัวช่างเองนะครับทำตรงจุดนี้มาเจ็ดปีนะครับทำมาเจ็ดปีก็ พูดได้เลยนะครับว่า อยู่ได้แบบอย่างสบายๆ นะครับ ไม่มีวันหยุด นะครับ นอกจากจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าไปธุระนะครับ ถึงจะหยุด แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ อย่างช่วงที่โควิดนะครับ เป็นโควิดที่ผ่านมานะครับ ช่วงที่โควิด ระบาด นะครับ อาชีพอื่นๆก็จะมีผลกระทบพอสมควร นะครับ แต่สำหรับ อาชีพ ทำด้ามทำฝักมีด ไม่มีผลกระทบ ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ติดต่อผู้คนที่ แบบใกล้ชิดนะครับ เราสื่อสารกันทางโลกออนไลน์ นะครับ ก็จะ ไม่เคยมีผลกระทบ สำหรับช่างเลยนะครับ คือหมายความว่าโควิดทำอะไรเราไม่ได้ นะครับ พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับ ว่าโควิดทำอะไรเราไม่ได้ นะครับ ก็ ทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มีออเดอร์สั่งเข้ามาตลอด นะครับ แล้วก็ สำหรับที่ เอฟ ซี ที่ชมใหม่นะครับ งานของช่างเป็นงานสั่งทำ นะครับ เป็นงานสั่งทำ อ่าไม่ใช่ช่างทำขึ้นมาแล้วก็ มารีวิวเพื่อที่จะขายไม่ใช่นะครับ คือการรีวิวให้ชมนี้เป็นการให้ชมเฉยๆเป็นการชมเป็นตัวอย่างนะครับ ลักษณะของไม้ลักษณะของมีด นะครับ รูปแบบรูปทรงอะไรต่างๆนะครับ เรามารีวิวให้ชมเฉยๆ นะครับ เผื่อที่ท่านใดสนใจแล้วก็ สามารถที่จะบอกได้นะครับ ต้องการเป็นไม้อะไรเป็นไม้ปุ่มเป็นไม้มะเกลือเป็นไม้สาทรนะครับ เป็นไม้พยุงหรืออะไรต่างๆ ระบุออกมาได้ นะครับ แล้วก็สั่งจองกันไว้นะครับ ต้องการมีดไซส์ขนาดไหน เป็นมีดแล่มีดเหน็บ นะครับ มีดแล่ก็จะมีอยู่ สองที่ทำตอนอยู่ตอนนี้ทำอยู่แค่สองขนาดนะครับ เป็น ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วกับ หกจุดห้า นิ้วนะครับ เหล็กก็จะมีสองชนิด นะครับ เป็น เอส ห้าสิบ ซี กับ สี่สองศูนย์ เจ นะครับ สี่สองศูนย์ เจ ก็จะ ราคาก็จะสูงกว่า เอส ห้าสิบ ซี นิดหน่อย นะครับ ส่วนมีดเหน็บ นะครับ มีดเหน็บก็จะมีช่วงนี้ก็จะมีตั้งแต่ เจ็ด นิ้วนะครับ เจ็ด แปด เก้า นะครับ ถึง สิบ ถึง สิบ นิ้ว นะครับ สามารถที่จะสั่งได้เป็น เหล็กมีสองอย่างเหมือนกันนะครับ เป็นเหล็กแหนบกับเหล็ก อ่า สี่สองศูนย์ เจ ตัวนี้ นะครับ เหล็กแหนบก็จะเป็นสนิม นะครับ จะเป็นสนิมได้ ครับ แต่ก็ เหมาะสำหรับใช้ลุยงานหนักๆ อย่างสบายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มีดเหน็บมีดโต้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะทำเฉพาะมีดเหน็บนะครับ มีดโต้จะไม่ค่อยได้สั่งมานอกจากลูกค้าที่สั่งเฉพาะเจาะจงมาจริงๆนะครับ เราถึงจะ สั่งช่างที่เตาทำให้ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่างไม่ได้ทำใบมีดนะครับ ตัวช่างเองไม่ได้ทำใบมีดนะครับ เป็นช่างที่ประกอบด้ามฝักเฉยๆ นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนอยากจะศึกษานะครับ ก็ศึกษาจากได้ทางช่องอยู่ทาง YouTube นะครับ มนชัยคมในฝักได้ หรือว่าอยากจะมา เรียนตัวต่อตัวนะครับ ชนิดจับมือสอน นะครับ ก็มาได้ นะครับ ใช้เวลาไม่กี่วันนะครับ สองสาม วันก็น่าจะ ได้แล้วนะครับ ถ้าพอมีพื้นฐานอยู่บ้างก็แค่วันเดียว สองวันก็จบ นะครับ สนใจก็ลองสอบถามมานะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับ แล้วก็ เฟซบุ๊กก็จะเป็นชื่อของมนชัย นะครับ พรพนมวัน ช่วยเพ็ญ นะครับ มนชัยพรพนมวันช่วยเพ็ญเป็นภาษาไทยนะครับ ติดต่อมาทาง เฟซบุ๊กหรือว่าจะเพจ นะครับ เพจก็มนชัยคมในฝักเหมือนกันนะครับ มนชัยคมในฝัก นะครับ ช่อง YouTube ก็มนชัยคมในฝัก นะครับ ลองติดต่อสอบถามกันมาดูนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ท่านที่ท่านใดที่เพิ่งได้รับชมนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ